วันนี้นะครับผมพี่หลามนะครับจะมาจัดเกม Fortune Ox เออนะครับผมวันนี้พี่หลามจะมาจัดเกม Fortune Ox หรือไอ้วัวโดดตัวร้ายของเรานั่นเองนะเพื่อนๆแต่ผมบอกเลย วัวอยู่บนบกก็ถิ่นมันแต่ถ้ามาในทะเลเมื่อไหร่มันโดนกูงับแน่ไอ้ยัดเข้อุ้ย โอ้โห กดแปดสิบหมุนมาแต่หมุนแรกเลยจังหวะนี้ยังไงโดดแล้ววะ โอเคครับผมเราเราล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 าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอ่อเพลงอะไรเดียววันนี้มาเป็นเพลง เอ่อเพลงวัวแล้วกันเนาะ วัน <laughs> นี้เราเล่นเกมวัวก็เป็นเพลงวัวแล้วกันซึ่งเพลงวัวไม่รู้มีอยู่จริงหรือเปล่าโอเคครับผมสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของพี่หลามทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่หลามนะครับจะมาจัดเกม Fortune Ox เออนะครับผมวันนี้พี่หลามจะมาจัดเกม Fortune Ox หรือไอ้วัวโดดตัวร้ายของเรานั่นเองนะเพื่อนๆแต่ผมบอกเลย วัวอยู่บนบกก็ถิ่นมันแต่ถ้ามาในทะเลเมื่อไหร่มันโดนกูงับแน่ไอ้ยัดเข้ฉลามนะชอบงับคุณส่วนผมนะชอบคุณงับนี่เออนี่เพลงประจำช่องบอกเลยเพลงเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่เพลงกูโอเคจัดไปวันนี้มีมา หกพัน แล้วเราไปลุยเบ็ดห้าสิบขอผมขอปัดฝุ่นประเดิมหน้าไปก่อนแล้วกันที่สิบหมุนแรกนะครับผมจัดไปสิบห้ายังไงฮึบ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 โอ้ยนึกว่าจะไม่เข้าแล้วยัดเข้แต่เข้าแค่สามสิบก็เหมือนไม่เข้าอ่ะยัดเข้ กดห้าสิบแม่งมาแค่นิดเดียว โอเคเดี๋ยวเราจัดยาวๆที่แปดสิบหมุนแล้วกันเนื่องจากว่า เกมวัวนะครับเป็นเกมที่มันแบบว่าไม่ต้องลุ้นไหลนะครับเพราะว่าเข้าดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียวนะอุ้ย โอ้โห กดแปดสิบหมุนมาแต่หมุนแรกเลยจังหวะนี้ยังไงโดดแล้ววะ อ่ามามามาจะโดดหนักโดดร้ายยังไงมาดูกันนะครับผมขอแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบอ่ะ เออเนี่ยส้มไม่เอาถูกไปถูกไปขอแบบตัวแพงๆตัวแพงๆโอ้โหส้มอีกแล้วส้มอีกแล้ว จังหวะนี้โอ้โห โดดอย่างนี้ไม่ต้องโดดหรอกจริงๆ จากใจเลยโดดอย่างนี้ไม่ต้องโดดไอ้ยัดแค่ ไปยี่สิบห้ามาไอ้บัว ไม่มาฮ่าฮ่า ทำไมเองไม่โดดทำไมเองไม่โดดให้ข้าเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอม มาร้อยหนึ่งยังไงโอ้โหมาหน่อยมาหน่อยอุ้ยสิบห้า เฮ้ยวัว วัวจะ ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ที่เองไม่เข้าดีๆเลยเฮ้ยกูร้องจริงนะถ้ามึงไม่มายัดแค่เอออู้ไม่โดดด้วย สักยกไหมมึงกับกูสักยกไหมไอ้วัว เออทองมาเว้ยเพื่อนๆโอ้โหใจหายเลย โอ้ใจชื้น เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่จังหวะนี้ mega win มาก่อนครับผมเท่าไหร่สองพันกว่าสองพันกว่าแล้วจังหวะนี้สองพันเท่าไหร่สองพันเท่าไหร่สามพันไปเลยจังหวะเนี้ยสามพันเลยโอ้โหสองพันห้าไม่เป็นไร super mega win ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหหนูว่าจะไม่มาแล้วเพื่อนๆไปครับผมมาจังหวะนี้แหละโดดเลยโอ้ยมึงจะ เบื่อไอ้พวกชอบทำทรงใส่แว่นดำแบบเคยแว่นแตกไหมวัวมึงเคยแว่นแตกไหมโอ้โหกูอยากจะงับหน้ามึงจริงเลยว่ะเฮ้ยพันหนึ่งครับผมมา โอ้โหมาอย่างน้อยทองก็ยังเข้าอ่ะอุ้ยทองเข้าเรื่อยๆนะทองเข้าเรื่อยๆนะจังหวะนี้มาห้าร้อยครับผมมาไปต่อครับผมเมื่อกี้มายี่สิบห้าจังหวะนี้มาห้าสิบยังไงครับผมไปครับสี่สิบห้ายังไงยังไงโอ้ยวัวจ๋า วัวจ๋า โอ้โห โอ้โหวัวจ๋า อืมกูอ้อนแล้วนะนี่ทั้งอ้อนทั้งด่าทั้งจะต่อยมึงแล้วนะวัว เฮ้ยโหมันโดดรอบเดียวแล้วมันโดดแค่เข้าแค่ยี่สิบห้าเองยังไม่โดดจริงๆอ่ะโดดโดดให้กันรอบจะเป็นอะไรไปวะ เออโดดให้สักหน่อยขาไม่หักหรอกเออมาโดดสักโดดเออมาแล้วครับเพื่อนๆดีดนิ้วแบบโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ มาจังหวะนี้ขอคูณสิบถ้าคูณสิบไม่มากูโกรธ ขอคูณสิบ มาต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ทองเข้า มันดีไหมมันดีเว้ยมันเข้าสองพันห้าเว้ยแต่ผมอยากได้คูณสิบตัวแพงๆอ่ะไม่เป็นไรดีกว่ามันไม่มาเพื่อนดีกว่าหมายี่ห้าเหมือนตอนแรกว่ะมา super mega win สองพันห้าครับผมสวยยังเข้าอยู่นะโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่สองพันห้าโอเคอยู่โอ้โหใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับผมตอนนี้มาหมื่นหนึ่งละ เอ้ยวันนี้อย่าบอกนะวัวจะทำพิษทำภัยพังกระจายแบบอัคคีภัยอันตรายสุดๆอะไรเงี้ยไม่เอานะ มามาโอ้ยร้อยห้าสิบยังดีกว่าไม่เข้า เอ้ยโดดหน่อยดิโอ้โหทองมาอีกห้าร้อยผมอยากโดดแบบอยากได้คูณสิบอะตอนนี้ยังไม่เห็นเองโดดได้คูณสิบเลยนะเดินโดดมาสองรอบเองยังไม่คูณสิบไปฆ่าสักรอบเลยนะรู้ไหม โอ้โหแล้วทองมาเรื่อยๆนะทองเข้ารัวจัดอะแต่วันนี้ทองมารัวๆจัดเลยทองเข้าบ่อยมากอุ้ยจังหวะนี้ถุงถุงโอ้โหหกร้อย ไม่เป็นไรยังดีเฮ้ยจังหวะนี้แหละโดดโดดโดดสวยมาแล้วครับผมวัวมาแล้วโดดแล้ว คูณสิบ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  มาเหอะวัวมาเหอะเออนี่แหละอันนี้เลยคูณสิบ ช่องเดียวจะเหลือไว้ทำไมกูถามจริงๆจากใจ ฉลามคนนี้ เหลือไว้ทำไมช่องเดียวมึงเหลือไว้เพื่ออะไร แกไม่มีสิทธิ์เข้าใจไหมโอ้โหสองพันสองร้อยห้าสิบมัน มันไม่เข้าให้มันเต็มช่องไปเลยวะโอ้โหแบบคูณสิบขึ้นมาสองหมื่นนะ โอ้โหที่ถ้าเข้าคูณสิบนี่ รวยเละเย็ดเข้แต่ตอนนี้จะเละเป็นขี้แล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมเพื่อวันนี้เราถือว่าจะไม่เสียอะไรนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผมมีมาเท่าไหร่วะหกพันนะครับวันนี้เออนึกก่อนเออใช่ใช่ใช่หกพันเรามีประมาณหกพันเพื่อนๆแล้ว ตอนนี้หมื่นสี่อู้โดดไปอีกรอบไปดิโดดไปอีกรอบไปดิหัวโดดไปอีกรอบไปดิ มาจังหวะนี้ปึ๊บโอ้โหไม่มา เฮ้ยยังมีโอกาสให้ลุ้นอยู่ยังมีโอกาสให้ลุ้นอยู่อย่าเพิ่งใจหายใจคว่ำยังมีโอกาสให้ลุ้นอยู่จังหวะนี้ยังไงฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ไม่เอาประทัดได้ไหม โอ้โหแล้วมันเข้าไม่คูณสิบเลยนะประเด็นอะมันน่ามันมันเฮ้ย มูนี่กับวัวแม่งขอเดินมาเปิดน้ำทีนะ แม่งโอ้โหช่องเดียวก็ไม่มาแบบอย่างน้อยมันมาน้อยคูณสิบให้กูก็ยังดีอะเป็นประทัดให้คูณสิบก็ยังดีอะมาเมื่อไหร่เขาก็นอกมาพันห้าครับผมเออ โอ้โหแม่งช่องเดียวมันไม่มาวันนี้ไม่มีแบบวัวโดดไม่คูณสิบเลยเพื่อนๆโอ้จะทองมาต่อครับผมโอ้โหทองมาบ่อยมาก ทองมาดีมากมาอีกสองพันสองพันสองพัน มันไม่ใช่สองพันห้ารอบนี้โอ้โหเป็นวายตัวหนึ่ง เออ แต่ว่าอย่างน้อยทองมันก็ยังมาดีอยู่เว้ยจากหกพันมันเป็นหมื่นแปดก็โอเคเว้ยวันนี้ทองเข้าดี ทองเข้าดีทองเราได้แบบโหได้ได้ได้จากทองทั้งนั้นเลยอ่ะไม่ได้จากอะไรเลยนะครับได้จากไอ้ก้อนทองข้างนอกทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วว่าก้อนทองข้างในด้วยนะมีไปไหลข้างในได้ทอง แต่ว่าแม่งเจ๊งละ โอเคผมเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเพื่อนๆนะโหดูทรงแม่งคงไม่คูณสิบให้ผมละก็อย่าลืมนะครับผมชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแรงใจให้พี่หลามคนนี้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้พี่หลามขอตัวลาไปก่อนผมบอกเลยวันนี้ผมไวกว่าหมาไวกว่าหลาอีกนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ